สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการเปิดตัวโครงการ Point of Invincibility ของยูเครนนั่นเองนะครับ Point of Invincibility เนี่ยแปลเป็นไทยเนี่ยนะครับผมก็คือจุดที่ไม่สามารถทำลายได้นั่นเอง Invincibility เนี่ยแปลว่าแบบไร้เทียมทานอะ invincible อะโอ้โห แตะต้องไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งชื่อแบบนี้เองเนี่ยมันฟังดูเหมือนป้อมปราการหรือเปล่านะครับ จุดป้อมปราการที่ไม่สามารถทำลายได้อย่างนั้นเหรอ แล้วไอ้โครงการเนี้ย Point of Invincibility ของยูเครนเนี่ยนะครับผมจะมีการประกาศออกมามากกว่า สี่พัน จุดเลยนะครับเพื่อตอบโต้การโจมตีของรัสเซีย และมีแผนที่จะขยายโครงการออกไปเรื่อยๆด้วย เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรในวันนี้แหละเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลย Point of Invincibility นี้นั้นไม่ใช่ป้อมปราการนะครับ แต่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยสืบเนื่องมาจากการโจมตีของรัสเซีย ที่รัสเซียเองอ่ะเน้นการโจมตีที่จะทำลายสาธารณูปโภคพื้นฐานของยูเครนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกระบบไฟฟ้าหรือว่าถนนสะพานต่างๆ รัสเซียเนี่ยต้องการจะให้ยูเครนถูกตัดไฟไปเลยนะครับผมและต้องเผชิญกับหน้าหนาวแสนโหดร้ายไอโครงการ Point of Invincibility เนี่ยแหละครับจะถูกเปิดใช้งานเมื่อมีการโจมตีของรัสเซียเกิดขึ้น และทางยูเครนเนี่ยได้สูญเสียพวกระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานไปโดยไม่สามารถกอบกู้ขึ้นมาได้ ไอ้พวกจุดเหล่านี้เองเนี่ยนะครับผมจะเป็นจุดบริการที่ตั้งอยู่ในหน่วยงานระดับภูมิภาคและท้องถิ่นนะครับซึ่งก็รวมไปถึงอาคารสำนักงานต่างๆเนี่ยนะครับผมหรือว่าอาคารราชการหรือรวมไปถึงโรงเรียนด้วย ก็จะเป็นจุดฉุกเฉินที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาพักพิงได้ แบบว่าไฟดับถูกไหมมันหนาวมากก็ต้องมารวมตัวที่จุดเหล่านี้ ซึ่งมีการเปิดตัวกันมามากกว่า สี่พัน จุดเลยนะครับผมสามารถหาจุดได้ในเว็บไซต์ว่าจุดไหนอยู่ใกล้คุณ แล้วพอไปถึงจุดเองเนี่ยก็จะมีข้อมูลอัปเดตต่างๆ ให้รวมไปถึงมีทรัพยากรที่จำเป็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับผมสัญญาณมือถือ น้ำชุดปฐมพยาบาล เครื่องสร้างความอบอุ่น แล้วจุดตรงนี้เองเนี่ยก็จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ใครเนี่ยเข้ามาใช้บริการก็ได้ นอกจากนี้เองเนี่ยจุดเหล่านี้ก็ยังมีการให้ข้อมูลถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตพื้นฐานที่อยู่รอบข้างในระยะใกล้ๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันธนาคารร้านขายยา หรือว่าร้านขายของชำเองก็ตามเนี่ยนะครับพูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นจุดบริการประชาชนในยามยาก และที่มาของชื่อ Point of Invincibility เนี่ยก็มาจากว่าต่อให้รัสเซียเนี่ยทำลายพวกเราไปทำลายไฟฟ้าตัดนู่นตัดนี่ไป ยังมีจุดเหล่านี้อยู่ที่จะช่วยเหลือทุกคนที่จะไม่ยอมแตกพ่ายไปเนี่ยแหละคือความหมายของมันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นบริการที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยประชาชนโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะจากอนาคตดูคาดการณ์เนี่ยคิดว่าอาจจะมีการโจมตีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับผมรัสเซียเนี่ยอาจจะขน missile หรือว่าขนโดรนอะไรต่างๆเนี่ยมาทำลายพวกสาธารณูปโภคพื้นฐานอีก ดูจะเป็นกลยุทธ์และแผนการของรัสเซียในตอนนี้เลยนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับผมเผื่อใครอยากจะเข้าไปดูเนี่ยก็เข้าไปได้นะครับผมชื่อว่า nezlamnis dot gov dot ua นะครับ N E Z L A M N I S T ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะ ผมมาลองเข้าไปดูมาแล้ว มันก็จะมีแผนที่เนี่ย แล้วก็มีการโชว์จุดต่างๆ มีจุดปฐมพยาบาล จุดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ มากมาย แต่เสียดายที่มันเป็นภาษายูเครนนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็อ่านไม่ออกหรอกนะครับผม แต่ก็เออเห็นไอเดีย เห็นการดีไซน์เว็บออกมาแล้วก็ดีไซน์ออกมาได้ดูง่ายใช้ไม่ยากเลยนะครับผม แล้วก็มีแบบพวกโลโก้สิ่งต่างๆ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆเนี่ยมีบอกไว้หมดว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้ชาวบ้านที่ต้องการจะหาที่ต่างๆเนี่ยเข้าไปหาได้อย่างไม่ยากเลย และนี่นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของโครงการใหม่ของยูเครนที่มีชื่อว่า Point of Invincibility นะครับผมหรือว่าจุดแห่งความไร้เทียมทานที่มีการประกาศออกมาแล้วมากกว่า สี่พัน จุดนะครับ และจะมีการขยายโครงการนี้ออกไปเรื่อยๆ เพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวยูเครน ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ